สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภาคินพัฒน์อยู่นวล วันนี้เราจะมาดูบรรยากาศในวันเด็กแห่งชาติกันนะครับ วันเด็กแห่งชาตินอกจากเด็กๆที่ตั้งหน้าตั้งตารอแล้วพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของเล่นก็รอเหมือนกันครับ เพราะไม่ได้จัดกิจกรรมมานานถึง 2 ปี โดยปีนี้พบว่ายอดขายของเล่นกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งครับ บรรยากาศที่ร้านขายของเล่นในอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ช่วงนี้คึกคัก เพราะมีสถานศึกษาและหน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชน รวมถึงประชาชนที่เดินทางมาจับจ่ายซื้อสินค้าสำหรับเตรียมมอบเป็นของขวัญเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ 14 มกราคม 2566 ครับ โดยนายอำนาจฉัตรวุฒิเกรียงไกรเจ้าของร้านของเล่น บอกว่าหลังสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลาย ประชาชนก็กลับมาซื้อสินค้ากันมากขึ้นครับ โดยเริ่มมาตั้งแต่ช่วงเทศกาลปีใหม่ จนถึงวันเด็ก ทางร้านจึงเพิ่มจำนวนและรูปแบบของสินค้าเพิ่มขึ้น 2 เท่าตัว เพื่อให้สินค้ามีความหลากหลายและเพียงพอต่อความต้องการ แม้ว่าในปีนี้ลูกค้าและยอดซื้อสินค้ายังกลับมาเพียง50%เมื่อเทียบกับช่วงก่อนสถานการณ์โควิด -19 แต่ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีครับ โดยสินค้ากลุ่มของเล่นราคาตั้งแต่ 10-50 บาท ยังคงเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ตามด้วยชุดอุปกรณ์เครื่องเขียนและอุปกรณ์กีฬา พร้อมคาดหวังว่าในปีหน้าสถานการณ์ทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ ช่วงนี้ผมเด็กชายภาคินพัฒน์อยู่นวลพร้อมกับทีมงานขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ